ครับเซเลคอนผมอยู่ที่ตลาด อะไรอะ เที่ยวเยอะจะลืม พระตะบองครับ ตลาดพระตะบองเป็นตลาดเก่าของพระตะบอง ก็ช่วงเวลานี้9 โมงก็เป็นช่วงที่แบบ คนเยอะสุด เพราะว่าตอนเช้าที่นี่ตลาดเขาจะไม่เริ่มเช้านะครับ เพราะว่าตอนเช้าเขาเพิ่งตั้งกัน ผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานนี้มาเช้าเสียเที่ยวไปรอบหนึ่ง ก็เลยเดินมาตอนประมาณ9 โมง นะครับปลา ก็อันนี้ครับเพิ่งเริ่มคึกคักตอน9 โมง วันนี้ MrHotsia ก็จะ check out จากที่ พระตะบองนะครับเพราะเที่ยวเสร็จแล้วก็จะเดินทางไป โอ้ป่า หอย กะว่าจะเดินทางไปเมือง กรุงไพลินนะครับ กรุงไพลินเนี่ยอยู่ห่างจาก ปรมนี่ก็คือติดกับ ด่านช่องปากกานะครับ ที่เป็นตลาดชายแดนห่างกัน 20 กิโล คืนนี้ผมว่าจะพักที่กรุงไพลิน แต่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนิดนึงฮะ เป็นพื้นที่เสี่ยง อันตราย เรื่องมาลาเรีย แต่ไม่เป็นไรครับ คงจะหมดไปแล้วมั้งครับตอนนี้ ชมตลาดครับเพลินๆนะครับคึกคักที่สุดตอนนี้ อากาศก็เย็นพอประมาณ ที่นี่ปลาหมอตัวใหญ่มากเลย ผมอยากกินนะ สดแล้วก็ตัวใหญ่ แล้วปลานี่เยอะจริงๆครับ ปลาเค็ม ปลาช่อนเค็ม เด็กมันแบบบลื้อบลื้อบลื้อข้างหลังจะแซงผม เนี่ยปลาช่อนมาลงอยู่นี่นะครับ ทุบ เขาจะไม่ตัดหัวชิดเกินไปนะ เขาจะให้หัวมันมีเนื้ออยู่ด้วย โอ้ปลาหมอ โอ้ปลากระทิง โอ้ไม่ได้เห็นนานนะปลากระทิงเนี่ย ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วบ้านผมมีเยอะ ปลากระทิงปลาหลดนี่แบบ สดมากเลย นี่หายใจงาบๆอยู่เลยครับปลาหมอดิ้นแกกๆอยู่เลย โอ้ครับ ที่นี่มัน <laughs> อุดมสมบูรณ์มากเลย อันนั้นจะเป็นปลาหลดนี่เป็นปลากระทิง ปลากระทิงนี่ ผมนึกถึงเพื่อนผมคนเนี้ยที่บางบ่อชื่อทิงอะชื่อไอ้ทิง เนี่ย ลูกลุงออง โหดูครับโอ้โห โอ้โหโตโตสะใจมาก ปลาอะไรก็ไม่รู้ครับ ปลาแม่น้ำนะปลามาจากโตนเลสาบครับ โอ้ถ้าผมไม่มาเดินเช้านี้ผมเสียใจแย่เลย นะ <laughs> เยอะมากหัวแหลมทั้งนั้นเลยครับ หัวแหลมอย่างที่บอกครับปลาธรรมชาติหัวทู่ปลาเลี้ยง ไปซื้อที่ไหนดูครับปลาเลี้ยงนี่มันจะกลิ่นไม่ค่อย work ด้วยครับ โอ้นกนี่ถอนขนกันสดๆอย่างนี้นะฮะ กบ สุดยอดเลยครับ ปลาร้าครับปลาร้าเขมร ขแมปลาร้า ขอทางหน่อยครับ ปอนปรี ปลาบู ร้อยกันอย่างนี้เลยครับปลาโอ้โหครับ
35 30 អាមួយប្រហែលទៅ អាហ្នឹង35តើចារស់មួយប្រហែលរស់1គីឡូ13អីគីឡូចា13នេះនេះ
อยากจะกินสัก10ตัว โอเคครับ นี่คือตลาดสดยามเช้าของ พระตะบองนะครับ ตั้งแต่ผมเดินตลาดที่ เขมรมากัมพูชามาเนี่ยที่นี่เป็นสุดยอดเลยครับปลาเยอะมากๆเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวก็จะย้อนกลับไปทางเดิมถ่ายรูป เน้นๆอยากดูปลากระทิงอีกรอบนึงครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia นะครับ ตะลุยเดี่ยวเที่ยว กัมพูชานะครับ แล้วอย่าลืมเข้าเว็บไซต์ hotsia.com บ่อยๆนะครับขอบคุณครับ